สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Brandalynn Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับการ UNBOXING บอร์ดเกม Feed the Kraken เย้ แต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นเกมที่เอิญรอมานานมาก ที่จะได้ครอบครองสักทีตอนแรกคิดว่าหมดแล้วนะคะ เวอร์ชันภาษาอังกฤษคือหาในไทยไม่ได้แล้ว แต่แบบพอมีร้านมาวางขายปุ๊บพี่เอิญรีบกดเลยค่ะ เพราะว่า ตัวนี้ฮอตมากเลยนะคะ หายากมากแล้วนะ ตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วยิ่งถ้าเป็นตัว deluxe นี่คือแบบ แทบพลิกแผ่นดินหาค่ะ หายากมาก เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันนะทุกคน อย่างแรกที่จะให้ดูนะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่เอิญชอบเสมอเกี่ยวกับงานของบอร์ดเกมเนี่ย นอกจากเราจะได้เล่นเกมที่แบบจับต้องได้แล้วอะเรายังได้เสพงาน art ที่สวยมากๆนะคะ ดูสิสวยมากทุกคน คือบางคนก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจแต่พี่เอิญใส่ใจไง เนี่ยดูดิ เห็นเห็นไหมมีปลาหมึกอยู่ข้างล่างด้วยทุกคน นี่ ให้ feel Pirate of the Caribbean มาก ๆ เลยนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะมีการระบุนะคะว่าผู้เล่นควรมีอายุประมาณ สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็เล่นได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบเอ็ด คน เวลาเล่นก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ นาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีภาษาคิดว่าน่าอันนี้น่าจะเยอรมันนะคะ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษให้ไม่ต้องห่วงเลยนะ แต่ในกล่องจะมีสองภาษาเลยนะคะ รายละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ มี miniature ด้วยนะ ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ การหาเกมปาร์ตี้ที่มีบอร์ดเกมจริงจังอย่างนี้หายากมากนะคะ ยากมาก คือปกติมันจะเป็นแค่แบบการ์ดอะไรนะ แต่นี้ได้บอร์ดเกมมาแบบแผ่นเบ้อเร่ออะเดี๋ยวกางให้ดู ทุกคนนี่คือขนาดบอร์ดเกมเว้ย ถ้าเทียบกับ <laughs> ฝากล่องเกมอะ อันนี้คือฝากล่องเกมใช่ปะ แล้วเนี้ย ลองเทียบขนาดดิ มันใหญ่กว่าฝากล่องเกมอีก คือมันใหญ่มากเธอ แล้วเดี๋ยวฉันจะให้ดู ฉันจะให้ดูรายละเอียด เกี่ยวกับบอร์ดเกมนะคะ เพราะว่าเรามารีวิวอย่างละเอียดเนาะ นี่คือจะเป็นฝั่ง Private Victory นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องแนวการเล่นเล็กๆน้อยๆนิดนึงเนาะ เพื่อให้คนเห็นภาพนะคะ นี่ก็จะมีเจ้าคราเคนนะคะ มีมินี่อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น Sailor Victory นะคะ นี่ รายละเอียดบอร์ดเกมสวยมาก แล้วคนคิดว่าอาจจะมีแค่ด้านเดียวนะคะ มีสองด้านนะคะทุกคน นี่ชอบรายละเอียดตรงนี้มากเลย เนี่ยมันมีรายละเอียดเขียนอะไรพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยอย่างเกาะเนี้ยเราก็มีเขียนรายละเอียดนะคะ ว่าแบบ เป็นเกาะยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย รายละเอียดสวยมากทุกคน เนี่ยสวยมากสวยมาก เดี๋ยวกลับอีกด้านหนึ่งให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกับเมื่อกี้เลย แต่คิดว่าตัวเลขตรงนี้จะแตกต่างกันอะเมื่อกี้อะตรงนี้เมื่อกี้มันคูณห้าเนาะ แต่นี่เป็นคูณหกนะคะ ก็คือจะเป็นคูณหกออกลงมาหมดเลย แล้วสิ่งที่ได้ต่อมาก็จะเป็น rulebook ค่ะ rulebook จะมีให้สองภาษาเลยนะ อันนี้จะเป็นตัวเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ เอิญจะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ของเอิญมันเป็นตัวภาษาอังกฤษเวอร์ชันปกตินะคะ ของข้างในก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนในนี้จะเป็นของ deluxe นะคะ ซึ่งหายากมากแล้วนะคะ เอิญก็คิดว่าได้แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ นี่ เขียนอธิบายมาดีมากเลย ยังไงไปอ่านกันได้นะคะ แล้วสิ่งที่ได้ต่อมาก็จะเป็น rulebook ค่ะ rulebook จะมีให้สองภาษาเลยนะ อันนี้จะเป็นตัวเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ เอิญจะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ของเอิญมันเป็นตัวภาษาอังกฤษเวอร์ชันปกตินะคะ ของข้างในก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนในนี้จะเป็นของ deluxe นะคะ ซึ่งหายากมากแล้วนะคะ เอิญก็คิดว่าได้แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ นี่ เขียนอธิบายมาดีมากเลย ยังไงไปอ่านกันได้นะคะ เกมนี้จริงๆแล้วเอิญว่าน่าจะเล่นไม่ยาก ถ้าเล่นภาษาอังกฤษเอิญว่ายังไงก็เล่นได้ คือมันไม่ได้เวทหนักขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้เล่นยากมาก แล้วก็คลิปคนไทยสอนเล่นเยอะมากค่ะเกมนี้ เพราะฉะนั้นไปดูกันได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นภาษาคิดว่าน่าจะเยอรมันนะคะ อ่าก็จะมีภาษาเยอรมัน อ่าโอเค เหมือนกันเป๊ะ ต่อมาก็จะเจอสิ่งนี้ ตอนแรกเอิญงงมากว่ามันคืออะไรเว้ย อ๋อ แต่พอมานั่งดูอีกที อ๋อ มันคือตัวที่ติดเป็น เอ่อ เป็นภาษาเยอรมันค่ะ ใช่ เพราะว่าในในตรงเนี้ยมันอาจจะเอาไว้ติดกล่องนี้ เอามันจะ อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นกล่องที่เรียกว่ากัปตัน logbook นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีเขียนข้างหลังว่า step การเล่นเป็นยังไง job assignment เป็นยังไงนะคะ แล้วเปิดมาข้างในก็จะเจอกับ นี่นี่ไงมันจะมีตรงนี้ ถ้าสมมติเราเล่นภาษาเยอรมัน ถ้าเราอยากได้ภาษาเยอรมันอะไรเงี้ย เราก็แบบเหมือนติดสติกเกอร์ทับลงไปได้อะไรเงี้ยคิดว่านะคะ ใช่สำหรับคนเยอรมันนะนี่ จริงๆกล่องนี้เปิดมาจะไม่เจออะไรนะคะ แต่นี่เอิญเอามาใส่เพราะว่าเอิญไม่รู้จะเอาไปวางตรงไหนแล้วนะฮะ ก็จะมี Lieutenant นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายเป็น Navigator นะคะ ก็คือกัปตันนั่นเอง กล่องทำมาดีมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเนี่ยมันดูแข็งแรงมากๆอะ่ะ แล้วตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วย ดูดิ เห็นไหม เวลาปิดก็คือแบบปิดไปเลย แข็งแรงมาก เนี่ย แข็งแรงมาก อือฮึโอเค อันนี้อันแรกเนาะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง <laughs> เฮ้ย ขอจัดความเรียบร้อยก่อน ต่อมาก็จะเป็นปืนค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ปืนที่เขาจะมีให้ในกล่องเลยนะ อันนี้เราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ เราแค่เอาแบบเนี่ยมันเป็นการแกะมาต่อเฉยๆนะ แล้วเราก็จะได้ที่ใส่ปืน แล้วแบบนี่คือเหตุผลที่เอิญซื้อภาษาอังกฤษเพราะว่าเอิญรู้จักน้องๆดีนะคะ ที่เล่นกับเอิญ <laughs> ค่อนข้างโหดนะคะ ก็เลยแล้วเรามารู้ว่าแบบเราต้องมีการกำปืนอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าเราลงทุนเพิ่มเงินอีกสักนิดนึง แล้วเราได้แบบ component แบบเนี้ย คิดว่าน่าจะทนไม้ทนมือดีนะคะ ในระยะยาวเนาะ นี่พอเราเก็บเรียบร้อยน้องก็จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะวางได้พอดีเป๊ะเลยนะคะ อีกอันก็จะเป็นสิ่งนี้ทุกคน ก็คืออันนี้จะเป็นที่วางในแมปยังไงเดี๋ยวทุกคนไปลองศึกษาดูนะคะว่าตรงนี้มันคืออะไรบ้างนะ นี่ นี่ มีมีดด้วย ขาเค้นนั่นเอง เชือกนะคะ ขาเค้น ขาเค้นอีกแล้ว เชือกอีกแล้วนะคะ ประมาณนี้เลย เอิญไม่รู้ว่าเขาตั้งใจไหมคะ แต่คือตรงเนี้ยมันใส่ได้พอดีเลยเว้ย พอดีแบบพอดีเป๊ะเลยเห็นปะพอดีเป๊ะๆเลยนะคะ โอเค เรามาดูพระเอกของเราดีกว่า เราซื้ออังกฤษก็เพื่อสิ่งนี้ค่ะทุกคน มันคือ miniature เรือเว้ย คือเกมเนี้ย มันการได้จับ component แบบเนี้ย มันแบบ มันฟินนะมันฟินมากเลยนะทุกคนเข้าใจไหมคือคือแบบ เราสามารถที่จะเอาเรือ คือตอนเนี้ยเอิญกำลังคิดอยู่ว่า กูจะเอาเรือไป paint เว้ย แต่นึกไม่ออกว่าจะ paint เป็นลายอะไรดี เป็นสีอะไรดีอะไรเงี้ย ใครมีไอเดียอะไรเงี้ย คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ หรือถ้าใครแบบ เฮ้ย รู้จักร้านที่รับ paint อะไรเงี้ย ก็ทิ้ง contact ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ นี่ก็คือแบบฉันซื้อมันเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาน้องไปวางบนบอร์ดไว้ก่อนนะคะ เราจะอธิบายเล็กน้อย ต่อมาก็จะเป็นการ์ดค่ะ การ์ดจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ตอนแรกฉัน panic ไปแล้วนะ การ์ดมันจะมีภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็มีภาษาเยอรมัน อ่า ไม่ต้องตกใจนะคะ คือตอนแรกที่เอิญแกะมาน้องมันอยู่รวมกันทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันนะ แล้วเอิญเปิดมาเจอเยอรมันเอิญแบบ stun ไปแบบ แต่เอิญคิดในใจ อ๋อ น่าจะให้มาสองเวอร์ชันอะไรเงี้ย เออเออเลยก็ให้มาสองเวอร์ชันจริงๆนะคะ ไม่ต้องตกใจ <laughs> ถ้าใครจะซื้อเวอร์ชันอังกฤษไปนะฮะ เนี่ยมันจะมีแบบเวอร์ชันภาษาเยอรมันด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกัปตันนะ อันนี้ก็จะมีเขียนรายละเอียดบอกอยู่นะคะว่ากัปตันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เอิญว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากมากนะ ถ้าใครแบบ อุ๊ย ถ้าใครเออ อันนี้ก็จะเป็นกัปตันนะคะ รายละเอียดข้างล่างก็เขียนประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น โอ้ เจ๊ งานอาร์ตสวยมากเลยทุกคน เหตุผลที่ชอบบอร์ดเกมก็คืองานอาร์ตสวยมาก แล้วนี่คืองานอาร์ตที่เขาสร้างจาก งาน เอ่อ คนที่เป็น artist จริงๆนะคะ ก็คือวาดด้วยมือนะ หรืออะไรเงี้ย คือเป็น เป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงานอะ เออ ประมาณนั้นแหละ คนจริงๆอะ ไม่ได้ใช้ เอ ไอ นะคะ คือดีมาก สวยมาก อันนี้ก็คือการ์ดทั้งหมดที่เราได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้เปิด เอ่อ แพ็คเยอรมันให้ดูนะ เพราะว่าเหมือนกันเป๊ะเลย อาจจะต่างกันแค่ภาษาเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะมีภาษา อังกฤษนะคะ แล้วก็มีภาษาเยอรมันด้วย ใบนี้จะมีใบเดียวเนาะ อาจจะต้องใช้ร่วมกันนะคะ อันนี้เอิญน่าจะหยิบผิดปะวะ ใช่นะจีภาษาเยอรมันมา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย เจ้า นี่ดูเล่นเกมนี้แล้วต้องเปิดเพลง Pirate of the Caribbean ไปด้วยนะคะ โอ้โห โคตรเข้า โคตรเข้าเลย การ์ดใบใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่กว่าขนาดปกติ แต่สามารถหาซื้อซองใส่ได้นะ สวยมากทุกคนดูสิ อาจจะหยิบให้ดูเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเยอะมาก นี่ นี่ สวยมาก นี่ แล้วก็จะมีนี้ให้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่เดี๋ยวอาจจะต้องไปอ่านอีกทีนะ อันนี้ก็คือแปด player นะคะ เก้า player ทำแบบนี้อะไรเงี้ย หก player อ๋อ ก็คือจะเป็นการบอกจำนวนแหละเอิญว่า อืม ว่าแต่ละคนแบบ ถ้าเล่นเจ็ดคนเนี่ย เราจะมีฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย คือเขาจะแบ่งเป็นฝั่งอะทุกคน อาจจะแบ่งเป็นฝั่งน้ำเงิน ฝั่งคาเคน ฝั่งไพเรต ไพเรตนะคะ อ่า แล้วก็มีใบนี้ด้วยนะ เป็นภาษาอังกฤษ ฝั่งนี้ แล้วก็ภาษาเยอรมันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นทิศทางเรือนะคะ ที่เราต้องมานั่งโหวตกันว่าเรือจะไปทางไหน ก็จะมีทางฝั่ง Silver Victory นะคะ อันนี้จะเป็น Silver ฝั่ง Silver เนาะ ส่วนนี้จะเป็น ทางฝั่ง Pirate นะคะ แล้วเราอ่ะจะมี miniature อยู่อันนึงใช่ไหม เราต้องแบบแข่งกันโหวตอะว่าจะไปทาง Pirate Victory หรือจะไปทาง Kraken หรือจะไปทาง Sailor Victory นะคะ คือเราต้องมานั่งแข่งกันโหวตกันนะคะ เจรจากันสนุกมาก แค่คิดก็สนุกแล้วอะยังไม่ทันเล่นเลยอะเธอ เนี่ย ตั้งแต่ละคนอะจะได้การ์ดแบบนี้ทั้งทั้งทั้งฟ้าแล้วก็แดงนะคะ สวยมากสุดยอดแต่ไงไปอ่านในรูปกันอีกทีนะ นี่ สัญลักษณ์พวกนี้จะมีอธิบายอยู่ใน Rules Book นะคะอาจต้องมีการจำภาพนิดหน่อย ถ้าเล่นเป็นแล้วคิดว่าไม่น่ายาก อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ สองด้านต่างกันด้วยนะเนี่ยนะไพ่อันอื่นสองด้านต่างกันปะวะน่ะอ๋อ ข้างหลังเป็นแบบนี้ทุกคนนออ่า ข้างหลังก็จะแบบต่างกันอยู่ อันนี้อาจจะหยิบให้ดูเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากมายหรอกอ่า นี่ เริ่มเป็น เริ่มเปลี่ยนละ ก็จะมีทาง อ่า อันนี้ต้องไปดูอีกทีว่ามันคือไพ่อะไรนะคะ อืม อันนี้สัญลักษณ์แปลกว่ะ ไม่รู้เลยคืออะไร มีนางเงือกด้วยนะ นี่ มีนางเงือกด้วย ต้องมีผลกับเกมบ้างแล้วแหละอืม อันนี้จะเป็นทางฝั่งคาเคนแล้วนะคะ อืม อาจจะเปิดให้ดูเร็วๆแล้วนะ กล่องของล้นมากเลยนะคะ กล่องนี้ แต่ถือว่าคุ้มค่าค่ะ เอิญเสียไปประมาณ พันแปดร้อย กล่องเนี้ย แล้วก็จะมีแผ่นการ์ดที่จะเป็น off duty มาให้นะคะ แบบนี้เลย ทุกคนว่าคุ้มไหมได้มาพันแปดแต่ได้อย่างเงี้ยเลยอะ พันแปดอะแต่ได้ component ดีๆ ได้บอร์ดเกมใหญ่ๆ แล้วเป็นเกมปาร์ตี้เกมอะคือแบบ แค่นี้ก็ฟินแล้วอะ ฟินมาก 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 ฟินสุดๆ เออลืมบอกอะเขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะที่ไว้ติด ไว้เสียบ เนี่ยตรงเนี้ยให้เป็นตาของกัปตันเป็นตาของ lieutenant นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการ unboxing Feed the Kraken เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ